หมวก ครับสวัสดีนะครับ ผมช่างเสนะครับอิสรภาพนะ คนทำมาหากินนะครับ ชื่อช่อง YouTube นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้จะมารีวิว โรลเลอร์ครับชุดโรลเลอร์ เป็นชุดโรลเลอร์เปลือยนะครับโรลเลอร์เปลือย เป็นโรลเลอร์เปลือยนะครับเพื่อ ลูกค้านะครับเพื่อลูกค้า มาหาเก้าอี้ก่อน เผื่อลูกค้าพี่ๆนะนะครับ อยากใส่นะครับ เป็นโรลเลอร์เปลือยเพราะว่าผมสั่งมา เยอะนะครับสั่งมาเยอะอยู่ เพราะว่าบางลูกค้าบางท่านอาจจะ อยากติดโรลเลอร์นะครับแต่ว่าถ้าเป็นโรลเลอร์ลูกปืนนะครับถ้าเป็นโรลเลอร์ลูกปืนนี้ ให้ผมติดให้นี้มันจะอยู่ที่ ติดโรลเลอร์มันจะเพิ่มอยู่ที่400นะครับ มันจะเป็นโรลเลอร์แบบนี้ นะครับเป็นโรลเลอร์มิเนียมแต่มีตัวครอบนะครับอันนี้ยังไม่ได้ทำนะผมยังไม่ได้ทำเป็นลูกมิเนียมนะครับเป็นลูกมิเนียมแล้วเป็นครอบสแตนเลสนะครับเป็นฝังลูกปืนนะครับมันจะเป็นฝังลูกปืนแบบนี้นะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ นะครับ มันจะฝังลูกปืนแบบนี้นะครับนี่ นะครับเป็นแต่ว่ามันเป็นอลูมิเนียมนะเป็นอลูมิเนียมแบบนี้ นะเป็นอลูมิเนียมแบบนี้แต่ฝังลูกปืนมีตัวครอบนะครับเป็นครอบเลส ลูกค้าติดนะครับถ้าอยากติดเพิ่มคือชุดนั้นมันจะเป็นชุดราคา400นะครับ ชุดละ400นะครับแต่ทีนี้ผมมี มานำเสนอนะครับมานำเสนอคือมันเป็นตัวนี้ เป็นตัวนี้เป็นโรลเลอร์เปลือยนะครับก็คือไปถึงก็คือเจาะรูนะครับเจาะรูแล้วก็ ตับเกลียวลงไปนะครับ ถ้าพี่ๆน้าๆท่านไหนไม่มีที่ตับเกลียวผม มีมาบอกอยู่ครับเดี๋ยวสักครู่ วิธีง่ายๆนะครับไม่ต้องใช้งบประมาณอะไรนะครับวิธีตับเกลียวมีนะครับเดี๋ยวผมบอก นะครับ เป็นโรลเลอร์เปลือยแบบนี้นะครับเวลายิงนะครับยางตึงนะครับเนี่ย ผมใช้เป็น14รูเล็กนะครับยิงยังไงก็ไม่มีออกนะครับเพราะว่าร่องมันลึกนะครับเนี่ย ร่องตัวโรลเลอร์นี้มันลึกนะครับราคานะครับ ราคามันอยู่ที่ 260นะครับ260 บาทรวมส่งนะครับแต่ถ้าปลายทางก็ต้องบวกเพิ่มอีกนะครับ มีบริการปลายทางนะครับพี่ๆน้าๆท่านไหนอยากได้หรือ ลูกค้านะครับหรือลูกค้าอยากให้ผมติดนะครับ ปกติแต่ถ้าเป็น roller ลูกปืนนี้มันจะเป็นราคามันอยู่ที่ชุดละ400นะครับถ้าติดเพิ่มนะครับลูกค้าที่สั่งหน้าไม้ยิงปลามันจะเป็นชุดละ400นะครับติด roller แต่ถ้าพี่ๆน้าๆอยากได้ราคาที่ไม่สูงเท่าไหร่ก็เป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ชุดละ260 บาทนะครับนี่ผมเอามานะครับ มีมาแบ่งนะครับ มีมาแบ่ง ชุดละ200ชุดละ260นะครับ นะครับ ล่องลึกนะครับล่องลึก นะครับชุดละ260นะครับรวมส่งนะครับทักมาหาผมได้ครับ ครับ น็อตนี้เป็นน็อตสแตนเลสนะครับไม่ใช่น็อตเหล็กนะครับไม่ใช่นะครับ ตัวน็อตนี่เป็นน็อตสแตนเลสนะครับ ตัวน็อตเป็นน็อตเป็นสแตนเลสนะครับ ร่องลึกนะครับ ร่องลึก สีดำมีอยู่3คู่นะครับตอนนี้นอกนั้นจะเป็นสีขาว ผมลองแล้วนะครับผมลอง เพราะว่าต้องลองก่อนนะครับเอามาผมเคยสั่ง มาหลายเจ้าอยู่นะครับมาหลายเจ้าอยู่ก็ต้องลองนะครับลองถึงจะรู้นะครับ เพราะว่าต้องลองยิงอันไหนดีผมก็จะรีวิวนะครับผมก็บอกมันดีนะครับ ถ้าอันไหนมันใช้ไม่ดีนะครับ ถึงเราใช้ไม่ดีลูกค้าเอาไปก็ไม่ดีนะครับ ผมไม่แนะนำนะครับแบบนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้คือผมลองใช้มาแล้วนะครับผมลองใช้มาแล้วดีนะครับ ดีนะครับแบบนี้นะครับมันลดน้ำหนักด้วยนะครับหนึ่งคือ มันจะไม่หนักเหมือนไอ้ roller ตัวครอบนะครับตัวครอบตัวนั้นเพราะว่ามันมีตัวเพิ่มน้ำหนักตัวครอบลูกปืนมานะครับมาอีกแล้วก็เพิ่มน็อตยึดอีก2ตัวนะครับเป็นข้างละ4ตัวมันจะเพิ่มน้ำหนักมาอีกแต่ตัวนี้คือ roller ก็เป็นพลาสติกน็อตตัวเดียวนะครับน็อตข้างละตัวนะครับตัวนี้ สามารถติดตั้งได้เลยนะครับแต่ถ้าลูกค้าให้ผมติดตั้งให้นะครับสำหรับปืนที่ลูกค้าสั่งพร้อมยิงนะครับ จะบวกเพิ่มแค่300 บาทตัวนี้นะครับ บวกเพิ่มแค่300นะครับเพราะว่าผม ที่ลูกค้าต้องบวกเพิ่มคือ1ครับผมต้องเจาะรูนะรู roller นี้ผมต้องเจาะรู roller นี้นะครับรู roller นี้นะแล้วก็เจาะรูตับเกลียวลงมาให้นะครับ ซื้อกับผมก็คือเพิ่มอีกเพิ่ม300นะครับแต่ถ้าเป็นครอบลูกปืนเพิ่ม400นะครับ ตัวนี้ง่ายนะครับ ง่ายนะครับถ้าอยากยิงปีกค้างคาวก็ขันน็อตตัวเดียว ออกไปเลยนะครับแล้วก็ยิงเป็นปีกค้างคาวอยากยิง roller ก็ขันเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้ใส่ยาง14มิลได้สบายเลยนะครับยิงยังไงก็ไม่หลุดนะครับผมลองมาแล้วนะครับ เพราะว่า ตัวนี้ เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับผมไม่แน่ใจ เพราะว่าผมต้องลองจนให้แน่ใจอะครับ นะครับต้องลองให้แน่ใจว่ามันใช้ดีไหมประมาณนี้นะครับ6 นาที นะครับ ตัวนี้ความโตนะครับความโตตัวนี้นะครับ ความโตของมันจะอยู่ที่นะครับ30 มิลนะครับ30เอาเนี่ยจับดีกว่าเดี๋ยวจะได้เป๊ะๆ ความโตตัวนี้มันจะอยู่ที่ 3.1 นะครับ เนี่ยครับนะครับ ก็คือ31 มิลนะครับ31 มิลหรือว่า3 เซน 1 มิลนะครับความโตของลูกนะครับ ความโตของลูกนี่3 เซน 1 มิลนะครับหรือ31 มิลนะครับ ความสูง ของลูกจะอยู่ที่ 2.1 นะครับ 2.1 มิลนะครับ หรือ2 เซน 1 มิลนะครับหรือ21 มิลนะครับประมาณนี้ นะครับตัวร่องนะครับ ไอตัวร่องที่ ใส่ยางนะครับ ร่อง14 มิลนะครับ ร่องที่ใส่ยางนี่คือเป็นร่อง14 มิลนะครับ ใช้ดีครับผมบอกเลยใช้ดีนะครับความลึกเข้าไปนะครับมันลึกเข้าไปนะครับประมาณ มันเหลืออยู่เซนครึ่งนะครับ เซน4นะครับยังเหลืออยู่ 14.5 มิลนะครับ 14.5 มิลแสดงว่า ตัวนี้มันลึกเข้าไปประมาณ16 มิลนะครับ16 มิล15.5 มิลนะครับ 15.5 มิลมันลึกเข้าไปนะครับแสดงว่ามันลึก นะครับแสดงว่ามันลึกนะครับพี่ๆนะใช้นะครับนี่ ผม รับประกันเลยนะครับยางไม่มีหลุดนะครับตัวนี้เพราะว่าผมสั่งมา ผมเห็นแล้วคือเพื่อพี่ๆนะหรือเพื่อ ทุกๆท่านอยากติดเองแบบนี้นะครับ มีปีกค้างคาวแล้วแต่ว่ากำลังมองหาอยู่ซื้อไปติดเองก็คือราคา260 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นปลายทางนะครับจะบวกเพิ่มอีกนะครับถ้าเป็นปลายทางนะครับจะอยู่ที่270 บาทนะครับปลายทาง นะครับปลายทางต้องบวกเพิ่มอีกนะครับ ราคาที่ผมแจ้งมานี้คือเป็นราคาจัดส่งให้ด่วนนะครับอยู่ใกล้วันเดียวถึงเลยนะครับ ไม่ลีลานะครับ ส่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงแล้วนะครับ ถ้าอยู่ใกล้ๆนะครับอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ถ้าอยู่ไกลๆเนาะก็เต็มที่ก็ไม่เกิน3วันนะ ช้าที่สุดก็3วันเพราะว่าผมจัดส่งด่วน EMS ทุกท่านนะ ไม่ว่าจะเป็นปืนยิงปลานะครับชุดเดือนกันยานะครับ อยู่ด้านข้างผมเนี่ย นะครับผมกำลัง ต่อท้ายอยู่นะครับใจเย็นๆนะครับเพราะว่าผมต้องไล่ต่อท้ายอีกนะครับ แล้วก็ เรื่องความลื่นนะครับลื่นนะครับนี่ลื่นนะครับเวลาเราดึงยางนะปุ๊บ ลูกจะหมุนเลยนะครับลูกจะหมุนเลยผมเคยซื้อมาผมสั่งซื้อมาเจ้าหนึ่งนะครับผมไม่เอ่ยชื่อดีกว่าเพราะว่ามันเดี๋ยวมันเสียเครดิตเขานะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะผมซื้อมาราคาแพงด้วยครับ ซื้อมาราคาก็ประมาณ ครึ่งพันนะครับ500 <laughs> เนาะ นะครับ ซื้อมาผมทิ้งเลยนะครับ ผมซื้อมาคือซื้อมาลองนะครับเห็น ว่ามันนู่นนี่นั่นนะครับว่า ซื้อมาแล้วปุ๊บพอใส่ปุ๊บนะครับ พอใส่ลงไปปุ๊บนะครับ เวลาดึงลูกดึงยางเนี่ยนะครับ แต่ถ้าตัวไหนมันดีนะครับมันจะไม่กัดยางคือเวลาเราขึ้นยางปุ๊บนะครับ ไอตัวลูก roller เนี่ยเวลาเรามันจะหมุนตามนะครับ กับเวลาเราขึ้นมันจะไม่มีเสียงเสียดสีแบบเสียงกึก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 ถ้าเสียงกึกกึกแบบนั้นแสดงว่า มันฝืดนะครับยิงไปนานๆนี่ เปลืองยางโคตรๆเลยนะครับ นี่แต่นี่คือมันลื่นนะครับเวลาเราดึงยางมาปุ๊บนะครับ ลูกมันจะหมุนเลยนะครับลูกมันจะหมุนมาตามนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ ที่ไหนวะกล้อง เห็นอยู่เนาะ น่าสังเกตนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ นะครับนาสังเกตลูก roller นะครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ ความลื่นของมันนะครับนี่ตัวนี้ความลื่นของมันนะครับ แบบนี้คือเวลาเรายิงมันจะไม่เปลืองยางนะครับรถมันจะการเสียดสีมันจะน้อยนะครับถ้ามันลื่นกับยางนะครับเพราะว่าผม ที่ผมใช้เนี่ย14รูเล็กนะครับตึงโคตรนะครับนี่ แบบตึงๆนี่ยิงไม่หลุดนะครับ14รูเล็กเลย นะครับผมยิง นะครับ ตัวน็อตตัวนี้เป็นน็อต M6 นะครับเป็นขนาด M6 นะครับ เวลาเราเจาะนะครับ M6 ก็คือ6มิลนะครับพูดง่ายๆคือ6มิล เวลาเราเจาะเราใช้ดอกสว่าน5มิลเจาะ นะเวลาเราเจาะเราใช้ดอกสว่าน5 มิลเจาะนะครับ แล้วก็เราเอาที่ตาบเกลียว6 มิลนะครับมาตาบนะครับแล้วก็ขันน็อตตัวนี้ลงไปได้เลย นะครับขันลงไป ไม่ต้องให้มันชิดนะครับให้มันเหลือประมาณ1 มิลนะครับ เพราะว่ามันจะมีแหวนนะครับด้านล่างนี่มันมีแหวนตัวหนึ่งนะครับมันมีแหวนมาให้2ตัว ตัวนี้แล้วก็แหวนตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวเมียขันนะครับ ยึด ใช้ดีครับใช้ดีลื่นๆเลยนะครับเดี๋ยวนะครับ ลื่นๆเลยครับผม นะครับผมลองยิงแล้วเนี่ย เพราะว่าผมเอาไปใช้นะครับยกยิง ผมก็ต่อท้ายไปมั่ว <laughs> ประมาณนี้นะครับ ผมใช้อยู่2 ลำนะครับ ไม่เหมือนโรลเลอร์ที่ผมสั่งมาแต่ต่างประเทศมันจะเป็นแบบเนี้ย ไอ้โรลเลอร์ที่เขาขายในไอ้ ผมสั่งมาแต่ต่างประเทศนะเนี่ยไอเนี่ยมันตื้นแบบเนี้ยครับนี่มันตื้นนะครับเนี่ย ยิงแล้วมันจะหลุดนะครับผมต้องใส่ไอ้ตัวครอบแบบเนี้ยนะครับ ผมต้องใส่ตัวครอบแบบเนี้ยมันตื้นมันไม่เหมือนแบบ ของผมสั่งมาแบบเนี้ยเนี่ยมันลึกเนี่ยยิงยังไงมันก็ไม่หลุดนะครับยาง14 มิลยิงไม่มีหลุดแน่นอน นอกสิแต่ที่ว่าไม่มีหลุดนี่คือ ยางต้องตึงนะครับยางต้องตึงนะครับถ้ายางหย่อนก็อย่างว่าแหละเนาะ <laughs> ไม่ต้องติดดีกว่าผมว่าถ้ายางหย่อนนะครับถ้าปีกโรลเลอร์นี้ก็คือยางต้องตึงนะครับเพราะว่า มันเป็นตัวทดนะครับ มันเป็นตัวทดกำลังนะครับ เพราะว่า เหมือนมันเพิ่มความแรงเข้าไปอีกปกติยางมันจะหย่อนโค้งลงมาใช่ไหมครับมันทด เข้าไปทีนี้นะครับทดเข้าไปปุ๊บทดความแรงเข้าไปในตัวแล้วนะยิ่งเราขึ้นยางอีกเพิ่มความแรงอีกนะครับ ก็คือถ้าเป็น14รูเล็กนี่ระยะ 7-8 เมตรนี่โอ้ นะครับถ้ายิงโดนนะ ร้อยสายอย่างเดียวเลยนะครับร้อยสายอย่างเดียวเลยไม่มีปักครับ ร้อยอย่างเดียว นะครับที่ผมใช้ก็คือ2ลำผมใช้เป็นตัวนี้ที่ผมใช้ยิง ที่ผมใช้ผมจะไม่ใช้รางยาวนะครับ รางที่ผมใช้จะอยู่ที่แค่เมตร 10นะครับ เพราะว่าที่ผมไม่ใช้รางยาวเพราะว่าแถวบ้าน หนึ่งคือมันเป็นป่านะครับ เป็นป่าเป็นอะไรที่มันรกนะครับ ผมก็เลยใช้รางยาวอยู่ที่เมตร 10นะครับตัวนี้ก็เมตร 10นะครับรางอลูเมตร 10ที่ผมใช้ ไอ้รางตัวนี้ก็จะอยู่ที่เมตร 10เหมือนกันนะตัวนี้ นะครับไอ้ยกยิงผมเนี่ยนะครับจะอยู่ที่เมตร 10เหมือนกัน แต่ผมใส่สายกระบอกล็อกออโต้นะนี่โอ้ นะครับ เข้าป่านี่โอ้ยุ่งยากนะครับ ไม่เหมือนแบบนี้ เนี่ยไม่เหมือนเป็นกระบอกกระสวยแบบนี้นะครับ ง่ายนะครับ หมุนให้มันตึงแล้วมันก็ตึงอยู่อย่างนี้นะ แต่ถ้ายิงพื้นที่โล่งมันก็โอเคอยู่ครับ แบบนี้พื้นที่โล่งแบบไม่มีกิ่งไม้ไม่มีอะไรเนาะ แต่ถ้าแบบมีกิ่งไม้เดี๋ยวมาเกาะสายแป๊บเดียวแม่งหลุดแล้วนะครับ ประมาณนี้ นะครับ อย่าลืมนะครับ ชุดโรลเลอร์นะครับคือพี่ๆน้าๆท่านไหนที่หาอยู่นะครับ ชุดโรลเลอร์เนี้ยราคาประหยัดนะครับ ราคาประหยัด ทักมาหาผมได้นะครับ มีอยู่ครับตอนนี้นะครับ มีอยู่นะครับ สั่งมาได้เลยนะครับ แบบนี้คือจบปัญหาเลยนะครับ ติดตั้งปุ๊บติดตั้งง่ายนะครับ ก็คือเจาะน็อตรูเดียวแล้ว นะครับ จับน็อตเลยยิงไม่มีหลุดนะครับ ชุดเดือนกันยานะครับเพิ่งกำลังไล่ต่อท้ายให้อยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ โอ้16 นาทีแล้วความจำจะเต็มกันแล้วนะครับ นี่นะครับ ชุดเดือนกันยาอยู่นะครับ ผมยังต่อท้ายให้อยู่นะครับใจเย็นนะครับนี่ เริ่มกำลังต่อท้ายแล้วก็ เพราะว่าทำท้ายเปล่าให้เขาด้วย นะครับ เดี๋ยวผมต้อง ชุดเดือนกันยาจะได้ลายแบบนี้เลยครับเนี่ย ลายเสือนี่ เพิ่งลงรอบแรกนี่ จะได้ลายเสือแบบนี้ครับ สวยแน่นอนนะครับนี่ ลูกค้าสั่งแต่ท้ายครับทำแต่ท้ายด้วยมันเลยช้านะครับทำคนเดียวด้วย นะครับ อย่าลืมนะครับ ผมฝากช่องด้วยนะครับ ช่างเสอิสรภาพนะครับ คนทำมาหากินนะครับ ผมต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าลูกค้าอยากติดตามก็ทางอยากสนใจนะครับ สนใจไอชุดโรลเลอร์นี่โทรมาได้เลย 0986253806 นะครับ เบอร์โทรนะครับ กับ ID Line อันเดียวกันเลย หรือจะทัก message Facebook มาก็ได้นะครับ ชื่อ Facebook นะครับ อิสระนะครับเว้นวรรคภาพนะครับ ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ที่ไม่ได้ลงบ่อยคือ ความจำเครื่องผมมันเต็มนะครับ ความจำเครื่องมันเต็มนะครับ มันทีนี้มันทำคลิปได้สั้นนะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม สวัสดีครับ